Saab JAS-39 Gripen รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่มีความคล่องตัวและคุ้มค่าที่สุดในโลก และประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่เลือกใช้ขุมกำลังทางอากาศรุ่นนี้ เครื่องบินขับไล่จากสวีเดนลำนี้ออกแบบโดย Saab Aerospace โดยผสมผสานระหว่างความคล่องตัว เทคโนโลยีการบินล้ำสมัยและต้นทุนการปฏิบัติการที่ไม่สูงจนเกินไป สำหรับกองทัพอากาศไทย Gripen ถือเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถ เพื่อปกป้องน่านฟ้าและรักษาความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุผลที่ประเทศไทยตัดสินใจจัดหา Gripen ก็เพราะชื่อเสียงของมันในฐานะ Smart Fighter ที่สามารถทำงานได้หลากหลายโดยใช้ทรัพยากรน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ เช่น F-35 หรือ Eurofighter Typhoon Gripen มอบสมรรถนะระดับสูงแต่มีค่าใช้จ่ายในการบินและบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าอย่างมาก รุ่นปี 2025 ยังได้รับการอัปเกรดด้วยระบบตรวจจับใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และระบบ Data Link รุ่นล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับกองทัพพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ สำหรับไทยสิ่งนี้หมายถึงศักยภาพในการทำสงครามเครือข่ายที่เต็มรูปแบบและการรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ ด้านสมรรถนะ Gripen มีชื่อเสียงเรื่องความคล่องแคล่วสูงและการขึ้นลงจากรันเวย์สั้นหรือแม้แต่สนามบินกึ่งชั่วคราว ซึ่งเหมาะสมกับภูมิศาสตร์ของประเทศไทย การออกแบบเครื่องยนต์เดี่ยวที่ควบคุมด้วยระบบ Fly by Wire ทำให้นักบินไทยสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำและตอบสนองได้ดีในสถานการณ์การรบระยะประชิด รุ่น Gripen E และ F ที่ใหม่กว่ายังเพิ่มพลังขับเคลื่อนที่ไกลขึ้นและบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นจึงช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งใกล้และไกลโดยไม่เสียความคล่องตัว ในด้านอาวุธ Gripen รองรับการติดตั้งอาวุธยุคใหม่หลายชนิด ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศเมตอที่ยิงได้ไกลเกินสายตาระเบิดนำวิถีแม่นยำไปจนถึงมิสไซล์ต่อต้านเรือรบความยืดหยุ่นนี้มีความสำคัญต่อประเทศไทยที่มีชายฝั่งยาวและเส้นทางเดินเรือสำคัญ นอกจากนี้ระบบเรดาร์และแท่นชี้เป้าแบบทันสมัยยังช่วยให้นักบินไทยสามารถโจมตีได้แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Gripen เหมาะกับไทยมากที่สุดคือความคุ้มค่าในการปฏิบัติการ Saab โปรโมทมานานแล้วว่า Gripen มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำที่สุดในคลาสเดียวกัน ซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีชั่วโมงบินฝึกซ้อมมากขึ้น อัตราความพร้อมรบสูงขึ้นและไม่กระทบงบประมาณด้านอื่นนอกจากนี้ Saab ยังใช้แนวทางการอัปเกรดแบบต่อเนื่องทำให้เครื่องบินที่มีอยู่แล้วสามารถพัฒนาได้ตลอดโดยไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งฝูง เมื่อเข้าสู่ปี 2025 บทบาทของ Gripen ในประเทศไทยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ถึงยังคงได้รับความสนใจทั่วโลก แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ Gripen ผสมผสานความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและต้นทุนที่เข้าถึงได้สำหรับประเทศไทย Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตย ความทันสมัยและความพร้อมในการปกป้องน่านฟ้าของชาติอย่างมั่นใจ